สวัสดีครับผม ผมเสี่ยมวลอินเตอร์ครับผม รายงานตัวพี่น้อง มามื้อนี้ผัดปลาพายกินพี่น้อง มื้อนี้มื้อข้าวสาก ไปส่งหาพวกที่ล่วงลับไปแล้วเด้อ มื้อนี้ปลาพายแซ่บๆ อันนี้ขัวครับพี่น้อง ว้าว ไหน นี่ครับ เอกภาพน้ำมาแล้ว โอ้ ตอนใหญ่แท้นะ ไม่คั่วไง ตอนใหญ่แท้วะ
เอาแล้วเนาะ
โอ้ สุดยอด จะโลกว่ะ
เจ็ดโต ตัวละโลครึ่ง
โอ้ คักคักคัก เห็นป่ะนี่ กินป่ะ กินป่ะ นี่ครับ โอ้ นี่แหละครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ กำลังลงคลิปครับ นี่เดี๋ยว
อีหยังอีกน่ะ
เดี๋ยวใส่โชว์ก่อน โชว์ก่อน นี่ใส่นี่ของประกอบ เอ้ย สุดยอดเลย สุดยอด
นั่นเดี๋ยวนะ เขามีหยังมาอีกกับผม
ยังมีคอ หมูงัววะ
อันนั้นเครื่องในมันของแท้
ยังนี่ เอาไว้ทีหลัง ไว้ทีหลัง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวมา โทษ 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 นี่ครับ มานี่ เมนูต่อไปพี่น้อง อันนี้ต่อ ต่อ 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 เออ ประมาณสามเด้อ สามที่ แค่มันเนี่ย ครับ ขัวก่อน อันดับแรก โอ้ยครับ จะกินครับพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวก่อน
ไอ้มัน
นี่ใหญ่ไหนของผัดปีกวนตัวเนาะ
เจมันสุกก่อนนะ
มีคนละเมนู มีคนละเมนูเนี่ย
ระวังมือเด้อ
คนละสูตร คนละสูตรปลา ผัดให้เห็นสุกก่อนปลา เป็นน้ำหน่อยนึง
เอาย่า 3 นาทีเลยเหรอ
3 ทีไป
ไปตัดเอา
ฮะ
ไปตัดเอา
สี่คือสาม
สองแล้วตอนนี้
เออ ได้สาม
จะปิดเสียงให้ด้วย
ปิดเสียงหยัง
ปิดเสียงคน
ปิดดอก มองสิละ บางคนนำไทยเขานำ ก็บอกสิละ เขาผัดนั่นนะ เฮ็ดหยังที่เลยนะมัน เนี่ย หมูนอนมัน
ไปเฮียนไปน้องนักตังได้มาใหม่
ไป ไป ไปกันทำไมเอ้ย พอดีละ
เพราะว่าเพิ่นซ้อมกันทำได้แล้ว
เมนูเด็ดๆ เนี่ยสากลาวครับ นี่ปลาแดกนี่สิปะ
เขาบ่ใส่ดอก
นี่หน่อยนึง ขั้นตอนที่แรกเอาออกก่อน นี่ล่ะ มันสิ โอ้ มีไข่พร้อม โอ้โห มีไข่พร้อมพี่น้อง แจ๋วเลย มันใช่หอมอยู่หลายๆ หอมแดง ไข่ใส่ไป
ใส่แล้ว
ทำให้ไปเลยปะ
ปาดใส่อีกนี่ล่ะ ให้มันเป็นตอน
ครับ เอาพริกใส่แล้ว เครื่องปรุงไปแล้ว นี่เข้ากันกับพริกกันมาละปุ๊บ ใส่แห้งหน่อย
หมุนเข่า
สีจะเป็นแซ่บๆ นี่แหละ โอ้ สุดยอด จามบ่ จามบ่
จาม
เออ
มีบักเขือด้วยมั้ง
เออ ใส่เกลือบ่ ใส่เกลือ ใส่นะ บ่ใส่
เออ
โอ้ย เกลือมาใส่เพื่ออะไร เอา ตัวไหน ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง
เอา ก็เขาบอกว่าเขาหุงมาเนาะ
ข้าวเหนียวอะไร ข้าวเหนียวได้ดอก มาแล้วย่า ใส่ปูลงไป
น้ำตาลนะ ให้น้ำตาลมา
ไม่ใช่ อันนี้รสดีป่ะนี่
นี่ ฝาบ่ได้เปิด เออ
รสดีด้วย ฝา ลูกยาเขามี ผงนัวพี่น้อง โอ้ สุดยอด หัวมันจะเป็นเหนียวๆ เขาหากัน เกลือใส่บ่หลาย เออ ใส่กินเนาะ เขาเป็นบ่คู่กัน ผัดมา มานี่ ผัด ผัดน้ำพี่น้อง เด็ดๆ เลย หอมหินๆ มาครับ มากินข้าวเช้านำกัน ข้าวสากลาว มีครบทุกอย่าง ลาบงัว ขั่วปลาฝา โอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ มา มานำกันครับ นำกัน กินนำกัน ครับผม แซ่บๆ พี่น้อง ฝากติดตามนะครับเด้อ เสี่ยมวลอินเตอร์ครับ ของแท้ครับ ของแท้ ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ